子执手，享受光阴中。
ผู้นำตระกูลอายุมากแล้ว สายตาฝ้าฟางมองไม่ค่อยเห็น ไม่มีใครรู้มารยาท
ท่านโหกลับมายังหนานหลิงร่วมดื่มกับพวกข้าช่างเป็นเรื่องที่น่ายินดี แต่ข้าได้ยินมาว่าท่านโหลาออกจากราชการเพื่อสตรีผู้หนึ่ง จะไม่เป็นการละทิ้งเกียรติยศตระกูลเผยโดยไม่ใยดีเหรอ
เรื่องในราชสำนักโปรดอภัยที่หลานไม่อาจบอกกล่าว
ที่นี่ไม่ใช่ราชสำนักสักหน่อย มีอะไรพูดไม่ได้
เช่นนั้นแม่นางผู้นี้เป็นใครกันเหรอ คิดว่าเรื่องต่างๆของชิงคังจะส่งมาไม่ถึงนานหลิงเหรอ ถึงแม้จะไปถึงเจี้ยนติงโหแต่ก็เป็นบุตรหลานตระกูลเผยคำพูดการกระทำต้องเห็นตระกูลเผยมาก่อนถึงจะถูก
เสี่ยวฉือเป็นสาวใช้ข้าย่อมเป็นคนในตระกูลเผยคำเล่าลือภายนอกพวกนั้นท่านอาไม่จำเป็นต้องใส่ใจ
ในสายตาของผู้คน คนที่ทรงเกียรติที่สุดของตระกูล ย่อมต้องเป็นท่านพ่อของเจ้า แต่น่าเสียดาย แม้ท่านโหผู้เฒ่าจะตำแหน่งสูงแต่สุดท้ายก็จากไปเร็วเกินไป ตอนนั้นหากไม่ได้คนในตระกูลมาคอยดูแล หลานเองจะมีตำแหน่งเช่นนี้ได้อย่างไร สิ่งที่แบกไว้บนบ่าของหลาน ก็คือ ตระกูลเผยแห่งหนานหลิงทั้งหมด ทำอะไรก็ต้องคิดให้ดีก่อน
ท่านโห เช่นนั้นข้าจะออกไปก่อน
ผู้นำตระกูลกล่าวเช่นนี้ผิดแล้ว ทั่วทั้งใต้ล่าไม่ใช่ผืนดินกษัตริย์เลย ต่อให้เจี้ยนติ่งโหลาออก ที่อยู่บนบ่าของเขาคือพระมหากรุณาธิคุณ หรือว่าตระกูลเผยแห่งหนานหลิงจะยิ่งใหญ่กว่าศักดิ์ศรีของราชวงศ์
ที่ข้าพูด ไม่ใช่เช่นนั้น
ข้าว่าผู้นำตระกูลอยู่ที่หนานหลิงนาน สายตาฝ้าฟางหมดแล้ว เจี้ยนติ่งโหสืบทอดตำแหน่ง จะลาออกหรือไม่ก็เป็นเสาหลักของราชสำนัก ท่านเป็นแค่คหบดีท้องถิ่น ตามกฎระเบียบแล้วควรแสดงมารยาท เจี้ยนติ่งโหเห็นท่านเป็นญาติ เว้นมารยาทพิธีได้ ท่านเห็นข้าก็ไม่คารวะ ถือเป็นการเสียมารยาท
ท่าน
ข้าเนี่ย เป็นผู้บัญชาการกรมกวงหมิงขั้นที่3
ได้ยังไง
ผู้นำตระกูลอายุมากแล้ว สายตาฝ้าฟางมองไม่ค่อยเห็น ไม่มีใครรู้มารยาทคารวะท่านผู้บัญชาการ
คารวะท่านผู้บัญชาการ
เอ๊ะ นี่ผู้นำตระกูลไม่รู้พิธีเหรอ รู้สึกในใจก็พอ ไม่ต้องแสดงออก เซ่าจิน ยังไงข้าก็เป็นคนนอก งานเลี้ยงครอบครัวนี้ข้าไม่รบกวนแล้ว
วันนี้ที่ล่วงเกินโปรดอภัย